เรามีไส้ศึกจริงๆไม่ต้องเชื่อผมได้ยินเรื่องนี้มาตั้งแต่ครั้งแรกผมก็ไม่สบายใจตอนที่ปะทะครั้งแรกเนี่ยมีผู้มีอำนาจในประเทศไทยโทรศัพท์เข้าไปสั่งทหารทัพภาคสองว่าห้ามปะทะ
วันแรกที่ปะทะกัน
เขาบอกขอร้องให้หยุดเลยเขาเขาอยากให้หยุด ถ้าหยุดผมต้องออกมาพูดว่าใครสั่งให้หยุดแล้วเขาจะอยู่ไม่ได้ครับ
อืม
เพราะว่าผมจะเอาแผ่นดินคืนแล้วคุณไม่หยุดนี่นั่นคือโทษประหารคุณเลยทีเดียวนะครับ
อืม
ในกในขอใครจะมาโทรสั่งพลโทบุญสินผมถามแค่เนี้ยถูกไหมครับมันก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจอ่ะคุณให้ผมเนี่ยให้สัมภาษณ์ให้ความรู้ประชาชนบ่อยๆดีกว่าเพราะว่าคุณต้องเข้าใจว่าไอ้คนพวกนี้มันชอบฟ้องปิดปากแล้วถ้าผมโดนฟ้องปุ๊บเนี่ยผมไม่สามารถที่เอาข้อมูลเด็ดๆมาให้แม่ทัพกุ้งเปิดประเด็นนี้ไปแล้วเนี่ยพวกสื่อต้องไปตามหาซึ่งมันไม่ยากหรอกวงมันแคบนิดเดียวนะครับแล้วดูจากพฤติกรรมที่เขาแสดงมาตลอดเนี่ยคุณคุณออกคุณอ่านออกนะว่าไอ้คนไหนที่มันขายชาติปลอมขายชาติอ้าวถ้าเกิดการรบผิดพลาดมาก็ต้องมีการสอบสวนถูกไหมครับแต่การที่แม่ทัพกุ้งเขาไม่ยอมเนี่ยเพราะเขารู้ว่าถ้าเกิดเขาหยุดเนี่ยก็จะกลับเปิดทางให้กัมพูชาเข้ามาลุกล้ำอธิปไตยไทยโดยที่ทหารไทยถือปืนและยืนมองคุณคิดดูว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหน